สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะ อัปเดตท้อง เห็นพี่น้องถามเข้ามาหลายว่า น้องปิ้นคืออ้วนขึ้นแท้ คืออวบขึ้นแท้ บางคนเพิ่นก็เข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้นะว่าน้องปิ้นท้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตว่ามื้อตอนนี้ท้องได้จักเดือนแล้ว เสียงดังจักหน่อยเบ้านี่คนตัดเหล็ก เพิ่นตัดเหล็กก็เลยเสียงดังเนาะ น้องปิ้นแฮงเว้าคอยอยู่ สิมาอัปเดตว่าตอนนี้ท้องจักเดือนแล้ว มีแต่คนถามว่า เอ้าน้องปิ้นคืออ้วนขึ้นแท้ คือบวมขึ้นแท้บ่แม่นมีน้องอีกบ่ว่าซั่น บางคนเพิ่นก็เข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องปิ้นท้องนะ ตอนนี้น้องปิ้นก็ท้องได้สามสิบสัปดาห์แล้ว สามสิบสัปดาห์ก็คือเจ็ดเดือนเนาะตอนนี้ ท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว อีกสองเดือนพี่น้อง อีกสองเดือนก็สิได้เห็นน้องของน้อง TL แล้ว เดือนกุมภาเนาะเนาะ เดือนกุมภาน้องปิ้นก็คลอดแล้ว ก็ถือว่าไวอยู่เด้ ถือว่าเร็วอยู่ <laughs> แต่แต่น้องปิ้นอุ้มท้องน้องปิ้นก็ยังว่าไวอยู่ ตอนนี้คือได้เจ็ดเดือนแล้ว เดี๋ยวสิมาแชร์ประสบการณ์ท้องคนแรก คนแรกกับคนที่สองเนาะมันต่างกันแนวใด ท้องท้องลูกสาวแล้วก็ลูกชาย มันต่างกันแนวใด ท้องน้อง TL น้องปิ้นบ่แพ้บ่หยังเนาะบ่แพ้บ่หยังท้องน้อง TL คือเป็นคนท้องที่แบบว่า ไปไสมาไสย่างได้สะดวกสบายเฮ็ดหยังก็สะดวกสบายท้องน้อง TL มันเป็นเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานหนักนำเนาะล่ะ ท้องน้อง TL บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังท้องน้อง TL มันก็เลยสบายท้องน้อง TL มาท้องคนที่สองต่างจากน้อง TL ต่างจากน้อง TL หนึ่งเจ็บหลัง เจ็บเอว คือปวดสุดๆเลย อันนี้คือนอนนี่คือติงบ่ได้เลยเนาะ นอนนี่ คันสิพลิกคิงก็จั่งซี้ได้ให้ผัวยูออกมา ดึงพลิกมา คือปวดสุดๆเลยท้องคนที่สองนี่เนาะลูกชาย หรือว่าเป็นเพราะเราบล็อกหลังมาก็บ่จัก เป็นเพราะเราบล็อกหลังมาบ่ มันก็เลยเฮ็ดให้เราปวดหลังเนาะคนที่สอง ปวดปวดหลังลงหาเอวลงหานี่ละปานเอวสิหลุด กลางเว็นบ่ค่อยปวดปานใดเนาะกลางเว็นก็เป็นบางมื้อบางมื้อก็ย่างไปก็ คัด คัดหม้องไอ้หลังเรา ย่างไปก็สิปั๊บรถคือจั่งสิล้มลงบางเทื่อนี่โอ๊ยล้มลง บางเทื่อคัดย่างลงไปจนล้มเนาะ ก็ต่างกันลูก ลูกคนแรกกับคนที่สองแล้วตอนนี้ก็ เป็นแม่ลูกสองเต็มตัวแล้ว <laughs> ตอนนี้ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วว่ามันเริ่มใหญ่ช่วงนี้เนาะ ช่วงหกเดือนขึ้นไป มันสิเริ่มใหญ่ ลูกเราก็เริ่มโตใหญ่ เดือนกุมภาก็ออกแล้ว น้องเที่ยวก็สิได้มีหมู่แล้ว มีแต่คนถามเข้ามาน้องปิ้น ท้องอยู่บ่ว่าซั่นคืออ้วนขึ้นแท้ แต่ธรรมดาของคนท้องนะมันก็อ้วนเป็นธรรมดาเพราะว่า กินเพื่อลูก ลูกคนแรกกับคนที่สองก็ต่างกันเนาะ ท้องอุ้มท้องนี่ต่างกัน ตอนนี้ก็ท้อง เจ็ดเดือนแล้ว เจ็ดเดือนใกล้แล้วใกล้สิเห็นหน้าแล้ว อีกสองเดือน ตอนนี้น้ำหนักน้องปิ้นก็ขึ้นมา เก้ากิโลแล้ว <laughs> ขึ้นมาเก้ากิโลตอนท้องน้องที่เอวนั่น จากที่สี่สิบแปดเนาะ จากที่สี่สิบแปด ขึ้นมาหกสิบเอ็ดหกสิบสองโลอยู่เด้ท้องน้องเที่ยวก็ขึ้นมาสิบ เอ็ดสิบสองโลนะ ท้องนี่ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วก็ขึ้นมา ก้อนท้องน้ำหนักที่อยู่สี่สิบแปด ตอนนี้ก็ขึ้นมาเก้ากิโลแล้ว น่าจะสูสีกันกับน้องที่เอว พอออกมาน้องเที่ยวก็ได้อยู่สามโลสามโลสองเนาะคือลงลุกหมดเลย งานน้องพี่สิให้เบิ่งท้อง ท้องเจ็ดเดือน นี่นะ อันนี้คือท้องเจ็ดเดือน ก็บ่ถือว่าได้อ้วน นี่แขนขาอหย่างก็ขึ้นอยู่ขึ้นบ่หลาย ก็ถือว่าบ่อ้วนแฮง คลอดแล้วก็น้ำหนักก็สิลงคือเก่า เพราะว่าน้องปิ้นเป็นคนสูงเนาะ เป็นคนสูง เดี๋ยว สิให้พี่น้องเบิ่งตอนน้อง ลูกคนที่สองน้องปิ้นถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนดิ้นดึบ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 ตอนนี้เพิ่นดิ้นเก่งเนาะจากซอกจากหยังตอนนี้โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวน้องปิ้นสิให้เบิ่งที่ วิดีโอที่น้องปิ้นถ่ายไว้ ก็เริ่มดิ้นเก่งเนาะ เริ่มดิ้นเก่งแล้วก็ดิ้นแฮง เป็นวิดีโอที่น้องปิ้นถ่ายไว้ถ่ายเก็บไว้เนาะถ่ายเก็บไว้ให้เพิ่นเบิ่ง อ่า มื้อนั้น มื้อนั้นสาวไลโทรมา โทรมาว่าว่า ฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี้ว่าซั่น ฝันว่าเอาลูกชายมาบ้านว่าซั่น ใหญ่ประมาณสามปีแล้วว่าซั่น สงสัยสิได้เมือบ้านพุ่นล่ะลูกใหญ่พุ่นล่ะ ลูกชายน่ะเว้าเป็นเป็นเว้าเว้าเป็นเป็นว่าซั่นเว้าเป็นคือน้องที่แอวว่าซั่น แล้วก็หล่อหล่อว่าซั่น <laughs> สาวไลเพิ่นโทรมาเล่นนำเนาะตอนนี้ลูกชายเพิ่นก็ได้ปีกว่าแล้ว ได้ปีกว่าแล้วน้องกาฟิวก็งามงาม น้องกาฟิวก็ ขาวขาวหน้าตาก็หล่อ คิ้วเพิ่นก็ดำดำเดี๋ยวสักมื้อน้องปิ้นสิ เฮ็ดคลิปโทรหาสาวไลเนาะ โทรหาสาวไลโทรเล่นนำน้องกาฟิวลูกชายเพิ่น สงสัยเพิ่นคิดฮอดแฮง <laughs> คือสิบ่ได้มาบ้านง่ายดอกว่าซั่น อ่า มื้อนั้นฝันเห็นว่าซั่น เอาลูกชายมาบ้านลูกชายก็ใหญ่ละประมาณสามปีนี่ละว่าซั่น เว้าเป็นขนาดว่าซั่น ก็ตอนนี้ก็ เริ่ม ท้องใหญ่แล้วก็ดิ้นเก่งเริ่มย่างไปไสมาไสก็เริ่มเมื่อยเนาะเฮ็ดหยังก็เมื่อยแล้วตอนนี้ เพราะว่าอยู่ในท้องเราก็ มีผู้หนึ่งอยู่ในท้องเนาะ เทิงแบกน้ำหนักเทิงหยังไว้ <laughs> ก็ย่างไปไสก็ลำบาก บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกหนักเนาะคุมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ซักผ้าล้างจานส่ำนั้นล่ะ กับขายของ ขายข้าวปุ้นแห้งคือเก่า ตอนนี้ปลาหมดพี่น้องถามเข้ามาปลาหลายขนาด ตอนนี้ปลา มันขาดตลาดเนาะมันแพง เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งปลามันก็แพง น้องปิ้นก็เลยเอามาขายบ่ได้ ก็เลยยังบ่ได้ปลา คันมื้อใดได้ปลาน้องปิ้นก็สิมาเฮ็ดคลิปบอกพี่น้อง ตอนนี้ก็คือขายข้าวปุ้น ตอนนี้ข้าวปุ้นยังอยู่ห้ากิโลสุดท้าย เพราะว่า น้องปิ้นเอามามื้อนั้นสิบ กระสอบ ได้มาบ่หลายเนาะก็เลยขายสิเบิดแล้ว หาก็เอามาบ่กี่มื้อเนาะ ก็เลยสิหมดแล้วก็เลยสั่งมาอีกอยู่ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ ข้าวปุ้นแห้ง เอาไปไว้กินกับส้มตำหรือไว้เฮ็ดน้ำยาเฮ็ดหยังได้หมด มีอั่นคนเอาไปเนาะเพิ่นเอาไปผัดพร้อม แซ่บเพิ่นว่า เอาไปผัด <laughs> เอาไปผัดแล้วก็เอาไปเฮ็ดไอ้สุกี้ว่าซั่น เอาไปเฮ็ดสุกี้พร้อมแซ่บว่าซั่น ก็ตอนนี้ก็ยังขายข้าวปุ้นแห้งแล้วก็ ขายสมุนไพรไผ่ทิพย์เนาะแล้วก็มี อ่าสินค้าใหม่เรา แล้วก็มีมะแข่น นี่ อันนี้สิเป็นมะแข่นที่เอามาจากบ้านแม่เฒ่าเนาะ มัดละห้าสิบบาท เราเอาไปคั่ว คั่วแล้วก็ ตำใส่กระปุกไว้ เวลาเราเฮ็ด ป่นปูป่นปลาป่นกบป่นเขียดจั่งซี้เนาะเฮ็ดแจ่ว หน่อสานหน่อหวายอิหยังซี้ ลาบหมู ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่จั่งซี้เนาะเราก็ใส่ได้ คือมันกินกับได้หลายแนวแล้วก็เอาไปหมัก หมักกับหมูกับหยังย่างก็ได้เบิดเนาะ อยู่ทางภาคเหนือของไทยเขาเจ้าสิมักเฮ็ดกิน เฮ็ดแจ่ว แจ่ว แจ่วข่าแล้วก็เอามะแข่นใส่พร้อมก็แซ่บ เดี๋ยวน้องปิ่นสิเฮ็ดเมนูแจ่วหน่อสาน เมนูแจ่วหน่อสานใส่มะแข่น แล้วก็ใส่หนูหวายเนาะ คลิปต่อไป แล้วจั่งไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แม่ปิ่นน้อง TL แหน่เด้อ สบายดี